เลขาได้อ่านรายชื่อ กรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาฉบับที่พ.ศ.จำนวน 18 คนดังนี้ 1. นายเปรมศักดิ์เพียยุระ 2. นาวาตรีวุฒิพงษ์พงสุวรรณ 3. พันตำรวจเอกกอบอัจนากิติ 4. นายพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ 5. นายพรชัยวิทยาเลิศพันธ์ 6. นายผลิตวัชรศิลป์ 7. นายปฏิพัฒน์สันติภาดา 8. นางสาวนิตยามีศรี 9. นายนิติพลผิวเหมาะ 10. นายชลน่านสีแก้ว 11. นายประยุทธ์สิริพานิช 12. ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์บาลู 13. นายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ 14. นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง 15. นายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ 16. นายวิทยาแก้วพาราได 17. นายการตั้งปอง 18. นายประกรณ์จีนาคำค่ะ
ครับ ด้วยข้อบังคับข้อ152ประกอบข้อ91วรรค 1กำหนดให้การพิจารณาขั้นคณะกรรมาธิการให้สมาชิกเสนอคำแปรยติล่วงหน้าภายในกำหนด7วัน นับแต่วันถัดจากวันที่รัฐสภารับหลักการ เว้นแต่รัฐสภาจะได้กำหนดเวลาแปรยติไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ จะถามว่าจะมีสมาชิกท่านใดได้ ท่านใดที่จะเสนอกำหนดเวลาแปรยติเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอเสนอระยะเวลาแปรยติ15วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ ผู้รับรองครบนะครับ จะมีผู้เสนอแปรยติเป็นอย่างอื่นไหมครับระยะเวลาแปรยติครับ ครับถ้าไม่มี ถือว่าที่ประชุมเห็นชอบ กับ ที่ท่านสมาชิกสภาเสนอแปรยติ15วันนะครับ ครับ ก็เป็นอันว่าที่ประชุมแห่งนี้เห็นชอบให้ กำหนดให้การพิจารณาขั้นคณะกรรมาธิการให้สมาชิกเสนอคำแปรยติล่วงหน้า ภายในกำหนด15วันนะครับ ครับเป็นนั้นว่า จบครับวาระนี้ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่4ครับเรื่องค้างพิจารณาไม่